อุ้ยฮ้อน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  ย่างไปหาเก็บผักอยู่ ยังบ่ทันได้เมืออยู่ยังบ่ทันได้เข้าเมือบ้านอยู่ ฮ้อนก็ฮ้อน เก็บผักเก็บผักบุ้งเก็บผักขาอยู่ เมือกินแลง ว่าสิออกมากรีดยางว่าซั่นก็บ่ทันได้เข้าเมืออยู่ค่ำแล้ว หาเก็บผักก่อนเฮ็ดแนวกินก่อนจั่งสิออกมากรีดยางนำพ่อใหญ่ ทันได้เมือง่ายฮ้อนอยู่จักหน่อยพู้นล่ะ
<coughs>
อุ้ยฮ้อนคัก
เอ้า
ย่างผ่าแดดนี่
ยายนี่ยังบ่ทันได้เมื่ออยู่ ยามใดเจ้าสิเมื่อเดี๋ยวนี้ข้อยไปย้ายงัวก็จนมาแล้ว
เอ้า เอาก็สิเมือจั่งใดก็ไปหาเก็บผักเก็บอันผักคะเก็บลกคามีทุกอันทุกอย่างนี่เอามานี่
โอ้ย
สิเอาเมือเฮ็ดกินแลง
โอ้สิบ่ออกมากินพี่บ่เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวว่าสิออกมากินพี่
เอ้า คันสิให้ข้อยกินพี่ข้อยก็สิเอาไว้นี้ เพราะว่าข้อยก็เก็บแล้วข้อยก็สิเมือซะก่อน
เดี๋ยวนี้สิเมื่อซะก่อนจนสิค่ำบ่แห้งแล้วยังสิหาจังสิหากะเมื่อ
เอา ก็เมือตั่ว ผู้ใดบ่ทันได้ปิดเรือนปิดซานอยู่หลานก็อยู่บ้านอยู่ ให้ข้อยเมือซะก่อนเดี๋ยวข้อยจะออกมาดอก
เออเมื่อก็เมื่อดอก
เจ้าฝนมีดไว้โลด
ข้อยก็สิไปผลมีดไว้
ฝนมีดไว้แล้วก็มาเฮ็ดกับข้าวกินซะก่อน
แต่ว่า งัวเฮาหั่น มันบ่อยากกินหญ้าแหมเฮ้ย เฮ็ดจั่งใด
มันอิ่มติมันจั่งบ่อยาก
ฮ้วยจักแหล้ว
หญ้าก็หลายหลายซะล่ะ
ผูกไว้อยู่หลุบมัน มันโลดบ่อยากกินหญ้า คือมันสิออกลูกบ่หือตัวน่ะ ตัวมันออกแล้วก็ มันก็กินอยู่เด้ตัวนั้นสงสัยว่ามันอยากออกลูกอยู่มันนอนอยู่หั่น
ก็ออกก็แฮ่งดีตั่วออกลูกนั่น
พอดีแล้วคันเจ้าออกมามื้อแลงนี่เจ้าก็มาเฝ้าตัว เนาะ
เออข้อยสิเฝ้าดอกเจ้าไปกรีดยางโลด
อืม
คันมันสิออกลูกหั่น
ให้ข้อยไปกรีดยางเจ้าสิเฝ้างัว
เออ
เอ้าอีกแล้วเนาะบาดนี้เนาะ โอ้ย
เอาก็แลกกันไปหั่นตั่ว
เอาสิแลกเฮ็ดหยังเนาะข้อยก็บ่ได้ว่าดอก กรีดยางข้อยก็สิกรีดอยู่ขอแต่ว่าเจ้าออกมา แม่นแท้บ่เมื่อแฮ่งดีตัวมื้อใดก็ออกมานอนอยู่พี่
เอาบ่เมือบ่ได้แล้วบ่เมือก็ได้เนาะก็จักลูกจักหลานเนาะ
สิให้แต่ข้อยบ่ อู้ยลูกหลานมันก็ใหญ่หมดบ่แห้งแล้วมันหากินเป็นบ่แห้งดอก
ก็เฮ็ดอยู่บ้านจักสิเอาออกมาก็ได้
เออก็จะเจ้าออกเขาเมื่อเฮ็ดอยู่ในบ้านเด้อ
เออข้อยสิเอาเมือปอกอยู่บ้านแล้วข้อยจั่งสิเอาออกมา
อืมบ่ละแกงมาโลดก็จังสิบ่ได้ยาก
โอ้ยฮ้อน
ข้อยสิไปเบิ่งงัวหาเทื่อมันออกลูกมันสิยาก เอางัวมาผูกไว้แล้วก็สิไปเบิ่งคันหามันออกลูกแล้วมันก็สิยาก
โอ้เลี้ยงงัวนี่ก็หมานอยู่เนาะเจ้าก็ได้
ว้าย
ออกลูกปีหนึ่งปีนี้ได้จักโตแล้ว
อืม มันเลี้ยงงัวน่ะมันหมานอยู่เดิ ปีละสองตัวสามตัวบ่ได้ลูกมัน
เป็นตารวยอยู่ดอกซั่นน่ะ
อืม อืม
เลี้ยงงัวนี่ เจ้าอย่าค้านเด้อ
เออ
ดุเกี่ยวหญ้าให้มัน
มันหมาน มันหมานโพดข่อยเลี้ยงงัวน่ะ แต่ว่าเมียมันหั้นบ่หมานเท่านั้น
ว้าย
เฮ้ย
แปลว่าอยากได้เมียเพิ่มบ่
เว้าเล่นซื่อๆดอก คันถ้าได้ก็เอาอีหลีล่ะมา อั่นเลี้ยงงัวซอย
บ่ยาก คันอยากได้
เอ้า จั่งใดจั่งสิว่าบ่ยาก อย่าข่มใจเว้า
เดี๋ยวก็สิบอกน้าสาวมาหา
อืม เว้าจบเจือ
น้าสาวบ่มีผัว
อู้ เลาเมือแล้วเลาบ่มาดอก หาเว้าหลาย คันแม่นเลามากะ จักยามใดล่ะ
ข้อยว่าเลาบ่สนดอก คือเจ้า
โอ้ย บ่สนก็อย่าดอก ข้อยเซาคิดแล้วล่ะเฒ่า แต่กี้ข้อยเว้าซื่อๆนี่ล่ะ ข้อยเว้าให้เจ้าฟังเลย ข้อยคิดมักเลาอยู่เดะ
ว้าย ข้อยว่าแล้วข้อยเบิ่งแล้วทรงเจ้านี่ข้อยเบิ่งแล้ว ข้อยคิดอยู่ แต่ว่าข้อยบ่เว้า
อืม เอ้า ก็มักซื่อๆเนาะ มันห้ามใจกันบ่ได้ดอก คนมักหั้น มักมันก็เอาบ่ได้ มันเป็นน้าสาว
อย่ามาว่า หน้าหยังกะช่าง
อือ
ผู้ชายน่ะบ่ได้เชื่อจักเม็ดใจมัน
โอ้ย ผู้ชายคือข้อยนี่ข้อยคิดซื่อๆดอก ใจข้อยนั่นมักเมียผู้เดียวหั้นล่ะ หาเว้าหลาย คันซั้นสิอยู่นำกันได้โดนปานนี้
อย่าเว้าอย่าเว้าพอ ไปหาฝนมีดฝนผ้า
เออเออสิไปเดี๋ยวนี้ล่ะ
แล้วเบิ่งอิหยังก็บ่ฝนบ่เข้า คิดนั่นคิดนี่ พอ
เฮ้ยซ้ำ
ข้อยสิเข้าเมือแล้ว
ซ้ำข้อยนี่บ่ได้ย้านเด้อ ซ้ำเมียนี่ ภาษาฝนมีดข้อยฝนเข่านั่นล่ะ ไปก่อน
ฝนไว้ให้ข้อยบ่ฝนเข้าเข้านั่น
โอ้ย มีดก็ฝนแล้วแล้ว จักสิเฮ็ดหยัง คันสิไปกรีดก่อนนี่ก็พัด มันได้ลื่นกันเนาะ แต่ได้เงินมาเขายังใช้หลายกว่าอยู่แล้ว ดีดพิณเล่นวะ ถ้าเขาซ้ำเขามานี่ ดีดเล่นก็น่าเว้ย อืม โอ้ยน้อนายพ่อข้าวแล้วสิเดินไปผู้ดงดง ดงดงแล้วไปสิเมื่อส่งอ้ายพ่อมุมกลางดงความทงนี้น้องบ่ได้กลับคืนอ้ายสิอดสาบึงก็เอาน้องมานอนสอน
ป๊าดมาม่วนคักแต่บัดนี้
เอา
มันเป็นตาฟ้อนใส่แถบัดนี้
โอ้คนมักม่วนเนาะอยู่ใส่กับม่วนตัวหาเว้า
โอ้เจ้านี่คือสิบ่คิดหยังเนาะม่วนอย่างเดียวเนาะ
โอ้ย สิไปขึ้นให้มันถูกมันยากอีหยังก็ขึ้นให้มันม่วนตัวเนาะ
เออเฒ่า
อืม
เจ้าดีดพิณเป็นตาโดนแล้วบ่นี่
ว้าย ก็เป็นตั้งแต่มือเป็นที่แรกพุ่นแล้วเนาะ
เอ้า ข้อยคือบ่เห็นเจ้าดีดจักเทื่อ
อ๋อ เสือซ่อนเล็บเจ้าบ่รู้จักบ่
เจ้าคือบ่ดีดจักเทื่อข้อยคือหาก็เห็นดีดมื้อนี้
โอ้ก็บ่มีแนวเฮ็ดเนาะ มันบ่มีแนวเฮ็ดก็มีพิณอยู่นี่ก็บะเอาลงมาดีดก่อนนะว่าเด็กน้อยมันเอามาไว้เด้
โอ้บ่ได้แท้ก็ดีดเป็นอยู่ตัวละเนาะ
ว้าย
มีฝีมืออยู่ตัวละเนาะ
หาเว้าเนาะ
ดีดม่วนอยู่เนาะ
แต่ข่อยบ่ทันได้เอาเจ้านี่ห้วย ข่อยไปล่ำนี่เป็นพระเอกพุ่นดิ
ว้า
เออ
หน้าจั่งซี้บ่หน้าพระเอก
โอ้เจ้าจะไปเว้าดิตั้งแต่ข่อยเป็นบ่าวนี่ห้วย รอซะดิบ่แม่นธรรมดาดิหาเว้าหลายเจ้าก็ได้
คันเป็นตลกนี่คืออยู่
ชั่ว
เป็นพระเอกอู้หู บ่เอาไหนเลย
บ้าเจ้าจะดูถูกข่อย ล่ำข่อยก็ล่ำม่วน ร้องเพลงข่อยก็ร้องม่วนเจ้าจะมาเว้าเด้อ
ปานนั้นบ่
ว้าย ข่อยบ่อยากแสดงให้เจ้าเบิ่งซื่อๆ
ว่าแม่นอั่นเสียงอั่น ว่าแม่นงัววัว
เออ โอ้ยเจ้าก็เว้าไปโพดหลายเนาะ ข่อยนี่มันบ่แม่นคนธรรมดาเด้อ ข่อยสิเว้าให้ฟัง ไปล่ำนี่ ว่าแต่ออกไปล่ำนี่โว้ยตั้งแต่กี้มันบ่มีพวงมาลัยแม่นบ่ เงินมาปอนใส่มือหอมแก้มพร้อมจังว่าแก้มข่อยมันบกๆอยู่นี่เห็นบ่
สมัยแต่กี้ มันแม่นเขาให้เทื่อละห้าบาทหรือเทื่อละบาทนั่นบ่
โอ้เทื่อละบาทก็เป็นเงินตัวเนาะหาเว้าเทื่อละบาทตะกี้รถซ้ำร้อยหนึ่งพุ่นเด้อเจ้าจะเว้าเด้อ
ดีใจว่าสันแม่นบ่เขาให้เงิน
ว้ายก็ดีใจแล้วเนาะหาเว้า ก็ไปหาเงินเนาะ ไปล่ำไปฟ้อนไปหาเงินแล้ว ผู้ใดให้เงินก็ดีใจแล้วเนาะหาเว้า
เจ้าละมักไปจั่งซี้เนาะบัดนี้แท้
เอาสิมักไปจังไดอีกซั่นน่ะ
มักผู้หญาผู้หญิงบายต้อยหน้าต้อยหลัง บ่
โอ้ยหาเว้าหลาย บายก็บายซื่อๆหั่นล่ะอืม กะพอมีแฮงจักหน่อย
บัดได้แท้เป็นนิสัยจั่งซี้เนาะ ส่ำพอข้อย ว่าแล้ว ไปตัดปาล์มขายปาล์มก็แพงแต่เงิน
อืม เฮ้ยหาเว้าหลายข้อยก็เอาไปให้เจ้าหมดล่ะหาเว้า ยามใดเจ้าสิบ่ออกมาเอาหมด
เออเฒ่า
งึด อืม
เจ้าฝนมีดแล้วล่ะบ่มื้อนี่
ห้อยแล้วแล้ว ข้อยปวนแล้วจังว่าข้อยมาถ่าเจ้าอยู่นี่บ่มีแนวเฮ็ดข้อยก็เอาพิณลงมาดีดนี่เด้
โอ้ เจ้านี่รักเป็นพิณเป็นแคนอยู่เนาะ
น้อยเปลี่ยนเบิดนั่นล่ะ
เก่งอยู่เนาะ
อืม
เออ เก่ง เก่งทุกอย่าง แต่ว่าเวียกบ่เอา
อืม โอ้เบี้ยข้อยก็เฮ็ดอยู่หาเว้าแต่ว่าข้อยท่าเจ้าซื่อๆ
ทำแล้วนี่ หน้าที่สิไปกรีดท่า
เอากี่ท่าจังใด หาเว้าหลายเจ้าก็ได้ตั้งแต่ได้เงินมาเจ้าก็ยังเอาไปใช้ก่อนดิ
เฮ้ย ใส่กับใส่ในครอบครัวหั่นละ
เอ้า
เจ้าหันจักบ่ใส่ในครอบครัว
อืม ข้อยไปใช้อิหยังจังสิว่าข้อยบ่ใช้ในครอบครัว เว้าไป
ถามยามใดก็เบิดยามนั้น
อืม โอ้ยเนาะเจ้าก็ได้มีเงินมากกะ มันเหลือเศษเหลืออันนั้นแน่กะข้อยก็เอาไปใช้ธรรมดาหั่นล่ะ
พอแล้วบัดนี้ค่ำแล้ว ไปหาแต่งตัวไปกรีดยาง
แม่นหยัง ไปกรีดยาง เอาเจ้าไปก่อนข้อยบ่ได้บ่
สิไปก่อนได้จังได ข่อยหันมือแต่เวียกข่อยหันข่อยเฮ็ดมาแต่บ้านก็บ่แห้งแล้วมาฮอดมาเห็นเจ้าม่วนกุ๊บอยู่
อืม
ก็ยังบ่ขึ้นไปเฮ็ดถ่าอยู่ถ่าลูกถ่าเมียนั่น
จังซี่ล่ะ คันท่าแหน่ก็ว่าเฮาท่า เฮ็ดก่อนก็บ่ถูกใจหั่นเดะซั่นน่ะ
ไปไปไป เอาไปเก็บ ไปแต่งตัว
โคตรเลย
โอ้พ่อใหญ่อันนี้
ไป